ความสามารถด้านไหนก็ได้ที่ตัวเองถนัดนะครับ เราจะเห็นคนที่หน้าตาดีได้ทั่วไปอะครับ แต่ว่าคนที่จะ stand out ออกมา มันคือคนที่แบบมีความสามารถ มี passion มี
อืม
มีความตั้งใจ
ใช่ใช่
มีความทะเยอทะยานอะไรเงี้ย ผมว่าผมว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้ให้ให้คนที่หน้าตาดีเหล่านั้น stand out ออกมา
ผมรู้สึกว่าคนคนที่มันจะมีแบบ shine จริงๆแล้วมีเสน่ห์มากจริงๆคือแบบมันต้องรักในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็ชอบในสิ่งที่ตัวเองทำถนัดกับมันเลยแล้วแบบรู้สึกมั่นใจกับมันมากๆมันจะดูแบบเออ เก่งมากแล้วก็แบบ perfect มากอะไรเงี้ย โหเยอะเลยอะอยากซื้อบ้านให้ได้อยากขึ้นคอนเสิร์ตของตัวเองให้ได้อยากมีอัลบั้มของตัวเองให้ได้แล้วก็ อยากเอาจริงๆผมผมผมมีมีมีความแอบอยากอยู่คนเดียวว่าอยากสักก่อนตัวเองจะเหี่ยว
ถ้าของผมก็แบบอยากอยากมีอัลบั้ม อยากสัก อยากมีคอนเสิร์ตของตัวเอง อยาก อ่า ได้เล่นแบบ หนังหรือซีรีส์ดีๆสักเรื่องที่แบบ เหมือนพาราไซอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าแบบ worldwide แบบ
เออเออเออนึกออก
ที่แบบเราทำในประเทศของเราแต่ว่ามันออกไป worldwide อะไรเงี้ย
ผมอยากลองเล่นบทที่คนแบบมีปัญหาทางสมองอะฮะหรือว่าแบบเป็นโรคจิตหรือหรือเป็นเป็นโรคเออหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบอยากอยากเข้าใจเขา มากไม่ก็แล้วแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเข้าใจเขาพอสมควรเพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่เด็กก็คือเหมือนอยู่อยู่กับคนพวกนี้เยอะอะครับเออแบบก็มีเพื่อนๆที่แบบต้องคอยกินยาต้องอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเหมือนแบบมีมีความเข้าใจเขาพอสมควรก็เลยอยากลองเข้าใจเขาไปอีกเลเวลหนึ่งไปเลยแบบเออ
อืม ผมอยากเล่นทุกบทเลยครับ <laughs> ครับ
ไม่ได้สำคัญมากเท่าสิ่งอื่นๆเอ่อความสุขของเราอะความ happy ของเราเรา
อืม
เราจะไม่เอาแบบ <coughs> ไลค์หรือแบบยอดยอด follow มามาทำให้ตัวเอง down หรือว่ามามาทำให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม
มันมันไม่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 เคยรู้สึกอย่างนั้นอะไรประมาณนั้นนะฮะ
คือคือผมว่าแบบอย่างอย่างผมกับ ice เนี่ยมัน <coughs> มันเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วครับหมายถึงว่ามันจะมีมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราทำงานด้วยกันแล้วก็แบบ เราจะไปแคร์เรื่อง engagement มากของของการไลค์หรือว่าการคอมเมนต์อะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีผลต่อแบบ มันมันมีผลต่อการการขายงานหรือว่าในอาชีพเราอะไรเงี้ยจนแบบมันมันจะมีครั้งหนึ่งที่มันมี meeting แล้วเขาก็เปิดชาร์ต ของแต่ละคนออกมาว่าคนนี้
อืม
engagement เป็นไงเป็นยังไงเป็นยังไงแล้วเอามาเปรียบเทียบกันอะไรเงี้ยจนแบบมันทำให้มันมันทำให้ตัวผมอะแบบเครียดแล้วก็แบบเริ่มทุกข์กับมันอะไรเงี้ยจนจนสุดท้ายแล้วเราก็เลือกที่จะตัดมันเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้วัดคุณค่าหรือว่าไม่ได้ไม่ได้วัดแบบ ความสามารถของเราเลยอะไรเงี้ย
อืมใช่ เอ่อถ้าพวกเราก็อาจจะเกมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หรือเสื้อผ้าหรือว่า
อ่า หรือว่าเพลง
เพลงใช่
หรือว่า performance ของศิลปินใครสักคนหนึ่งที่มัน outstanding มากไง อย่างเช่นช่วงนี้ช่วงนี้เราก็จะดูพวก บี ที เอส
อ่าเพราะเขาเพราะเขาเพิ่งเพิ่งปล่อยอัลบั้มใหม่ใช่
ที่เพิ่งปล่อยมา เราเราก็จะแบบดูแล้วเราก็จะศึกษาแล้วเราก็จะมาคุยกันอะไรเงี้ยครับ
ที่คิดได้เรื่องหนึ่งมันกำลังเดือดๆอยู่
อ๋อ
<laughs> เอ่อ ถ้าเกิดแว็บแว็บแรกที่ผมคิดได้ของของ nine by nine คือแบ็คพิงอะ
แย่งกันเหรอ
<laughs> แย่งกันแย่งกัน <laughs> แย่งกันว่าแบบใครเป็นแฟนใครอะไรเงี้ยครับผม เออที่คิดที่คิดได้แว็บแรกตอนนี้นะเออเป็นประจำเลยอะ ก็แบบนึกออกป่ะพี่มันมีอยู่เก้าคนอะแบ็คพิงก็มีอยู่สี่คนอะเนาะ <laughs> มันไม่ลงตัว ผมผมอยู่ฝั่งเจนนี่ครับนี่ก็นี่ก็เจนนี่ใช่ไหมเออเจนนี่เหมือนกันนี่ก็จะแย่งกัน
เจนนี่
ให้โลกใบนี้อะ
ให้ คน คนรักโลกมากขึ้นครับ อยากให้อยากให้ทุกคน อยากให้ทุกคนแบบรักโลกมากขึ้นช่วยกันมากขึ้น
ครับผมขอให้ทุกคนบนโลกนี้เออเป็นหนึ่งดีกว่าให้แบบให้แบบเป็นหนึ่งเออหนึ่งเดียวกันแบบทุกคนบนโลกนี้คือ
หนึ่งเดียวกันนะ
คือคนแห่งชาวโลก เอออะไรอย่างเงี้ยเออ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกแหละครับที่เรายังยังชิลกันอยู่เพราะว่าเรารับรู้ถึงปัญหาแหละแต่ว่ามันแค่ยังไม่มาถึงเราอะไรเงี้ย วันหนึ่งที่มันมาถึงเราก็คือมันมันเป็นวันที่สายไปแล้วอะไรเงี้ยคือการการที่คนลุกขึ้นมาทำแล้วเราเห็นว่านั้น นั่นเป็นสิ่งที่ ควรค่าแก่การทำแล้วก็ควรจะปฏิบัติตามเขา ถึงแม้ว่าในในชีวิตเรามันอาจจะแบบ มันอาจจะต้องจำเป็นต้องใช้พลาสติกอยู่บ้างแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือลด มันอาจจะแบบเลิกขาดไม่ได้บางอย่างเราอาจจะต้องใช้อยู่แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือลดมันอะไรเงี้ย ครับ ก็
อืม
มันมันมันก็เป็นสิ่งที่ถูกในคำพูดแต่ว่าการกระทำถามว่าผิดไหมตอนนั้นใครจะไปรู้ครับ ถูกไหมฮะมันไม่ได้มีแบบมันไม่ได้มีการวิจัยออกมาที่แบบโอ้ย อีกยี่สิบปีสามสิบปีโลกมันจะร้อนนะมันจะเกิดภาวะนี้ ส่วนหนึ่งมันก็ไม่ไม่ใช่ความผิดของเขา ซะแบบทีเดียวเพราะว่าเอาจริงๆเขาก็ไม่รู้ ในตอนนั้นอะไรเงี้ย แต่ว่าสิ่งสิ่งที่แบบที่เกตาพูดว่าอยากให้คนที่มีอำนาจมา มาช่วยอะไรเงี้ยผมผมก็รู้สึกว่ามันก็เขาก็พูดถูกแล้วก็มันก็เป็นสิ่งที่ควรทำเพราะว่า
อืม
อย่าง เกตาหรือว่าพี่อเล็กซ์เรนเดลเขาไม่มีอำนาจหรือว่าไม่มีอะไรที่จะแบบลุกขึ้นมาแล้วก็โอเคงดใช้พลาสติกนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยคนคนที่มีอำนาจก็คือเป็นแบบผู้ใหญ่ที่ที่เขา ที่เขา มีอำนาจ
เอ่อรู้สึกว่าสิ่งที่เขาออกมาพูดเนี่ยมันมันมัน inspiring มากๆนะมันแล้วแล้วมันก็กล้าหาญมากๆเลยสำหรับเด็กคนหนึ่งที่จะออกมาแบบสู่โลกสู่
อืม
ยู เอ็น สู่อะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นความกล้าหาญที่ที่ที่ดีมากๆที่ที่ที่มันเหมือนมันน่าจะ inspire ให้กับเด็กหลายๆคนที่แบบ ขึ้นมาแบบ
อยากลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างเหรอ
เอออยากขึ้นขึ้นขึ้นมาเปลี่ยนแปลงแล้วก็ขึ้นมาแบบรู้สึกกับมันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างอย่างที่พี่เจพูดแหละที่เขาบอกว่าเรื่องเรื่องเรื่องนี้มันเป็นความผิดของของรุ่นรุ่นก่อนหน้านี้รุ่นผู้ใหญ่ก่อนหน้านี้ เออก็อย่างที่พี่เจพูดแหละมันก็ไม่ใช่ความผิดเขาขนาดนั้นคือโอเคตอนนั้นตอนนั้นคุณคุณอาจจะไม่รู้แต่ตอนเนี้ยคุณรู้แล้วก็เรามาช่วยกันทำอะไรไหม
อืม อืม
เออคือแบบคือแบบเข้าใจว่าโลกนี้มันอาจจะขาดพลาสติกหรือแบบอะไรอะไรก็ตามที่ที่มันแย่ต่อโลกนี้ไปเลยไม่ได้แต่ว่าถ้าคุณจะมีมันอะคุณควบคุมมันหน่อยไหมไม่ใช่แบบไปเรื่อย
ผมว่าได้ เพราะว่าเพราะว่าคนรุ่นใหม่อะพวกเราก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตนะครับ ครับ
อืมแล้วเราก็
ได้แน่นอน
แล้วเราแล้วเราก็ต้องอยู่กับสิ่งกับสิ่งที่มันเป็นเออ
ไปอีกนาน
ไปอีกไปอีกนานใช่เราเราก็ แล้วแบบผมผมเชื่อว่าจริงๆถ้าเกิดถ้าเกิดคนรุ่นใหม่แบบทุกคนออกมารวมตัวกันจริงๆอ่ะโอ้โหทำผมว่าทำได้มากกว่ามากกว่าที่เราแบบผ่านๆมาทำได้อีกด้วยซ้ำนะณณณ moment ตอนเนี้ยเพราะว่ามันเหมือนแบบเอาจริงๆแล้วผมผมมีความรู้สึกลึกๆเหมือนกันนะว่าแบบเด็กสมัยเนี้ยทุกคนอะเก่งมากแต่ก็แบบมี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 ความแบบแบบ
อืม
ยังเหมือนแบบยังทำไม่ได้เพราะว่าต้องตั้งใจเรียนก่อนต้องนู่นนี่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคือแบบก็ก็รู้สึกว่า เรียกว่าอะไรอะก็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 ควรจะตั้งใจเรียนแล้วก็แบบควรจะมีแบบ <coughs> ส่วนร่วมกับข้างนอกได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบอืมรู้สึกรู้สึกว่าสมัยนี้มันแบบมันง่ายกว่านั้นนะคือคุณคุณสามารถทำทำได้เลยทันทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อื
เออ
ม